จะเป็นยังไงเมื่อในอนาคตมนุษย์ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟระทึกขวัญเรื่อง Tides หนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดยนอร่า อาเนเซเดอร์ ไอเอ็นเกรน และซาโซฟีบูตนีนาถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อโลกอาศัยอยู่ไม่ได้ ชนชั้นปกครองจึงหนีไปตั้งรกรากอยู่บนอาณานิคมเคปเลอร์ จวบจนสองชั่วอายุคนต่อมา ได้มีการจัดตั้งโปรเจกต์ยูลิซิสเพื่อหาคำตอบว่ามนุษย์จะกลับไปอยู่ที่โลกอีกครั้งได้หรือไม่ แต่ตัวแทนกลุ่มแรกที่ถูกส่งไปยังโลกกลับสูญหาย กลุ่มที่สองจึงถูกส่งไปอีกครั้ง ทว่าก็เกิดผิดพลาด ยานจึงตกลงสู่มหาสมุทร เบรกที่หลุดจากเก้าอี้มาได้จึงรีบเข้าไปช่วยเพื่อนสาว ก่อนจะดำน้ำกลับไปหาเพื่อนชาย แต่พอรู้ว่าช่วยออกมาจากที่นั่งไม่ได้ จึงหาหน้ากากมาให้เพื่อนชายสวมไว้ ก่อนจะว่ายหนีออกมา แล้วภาพก็ตัดมาที่เบรก พอเธอฟื้นก็รีบเข้าไปดูเพื่อนสาว แต่เพื่อนสาวก็เสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงรีบค้นหายามาฉีดให้กับตัวเอง ก่อนจะเห็นยานอยู่ห่างออกไปไม่ไกล จึงรีบเข้าไปดูเพื่อนชายทันที เมื่อเพื่อนชายฟื้น ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมถอดหน้ากาก แต่พอรู้ว่าบรรยากาศที่โลกปลอดภัยและไม่มีรังสี เขาก็ค่อยยอม แล้วก็หยิบยามาฉีดให้กับตัวเอง ด้านเพื่อนชาย พอรู้ว่าอีกหกชั่วโมงกว่าน้ำจะขึ้น ก็ตกลงจะไปเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อรายงานไปให้เคปเลอร์ทราบ แต่เพื่อนชายก็ได้รับบาดเจ็บ เบรกจึงออกไปเก็บข้อมูลคนเดียว ซึ่งเธอก็พบว่าโลกสามารถอยู่ได้แล้ว เพราะน้ำได้รับการรีไซเคิล ส่วนสัตว์ก็มีระบบสืบพันธุ์ แถมยังมีการปฏิสนธิด้วย พอเขารู้เลยขอให้เธอลองเช็คเลือดของเธอ ซึ่งผลก็ออกมาดีหมด ยกเว้นระบบสืบพันธุ์ที่ค่ายังคงเป็นลบเหมือนเดิม ด้านเพื่อนเขาบอกให้เบรกรีบกลับ พอสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไว เธอเลยรีบเก็บของ แต่แล้วจู่ๆก็มีหมอกลงจนเธอมองอะไรไม่เห็น เพื่อนเลยยิงพลุเพื่อบอกทิศทาง โดยจังหวะที่เธอกำลังเดินกลับไปหาเขา ก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาเล่นงานเพื่อน ดังนั้นพอเธอกลับไปถึงยานจึงไม่มีทั้งเพื่อนและยานอยู่ที่นั่นแล้ว ซึ่งพอเธอตามรอยยานไปก็เห็นเหมือนกลุ่มคนกำลังลากยาน ทำให้เธองุนงงที่ยังมีมนุษย์รอดชีวิต แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรก็ถูกพบเสียก่อน เลยถูกทำร้ายจนสลบไป ด้านเบรกเมื่อถูกโยนลงบ่อ เธอก็พบเพื่อน และพอเห็นเขาโดนแทง จึงพยายามปีนขึ้นบ่อเพื่อหาทางไปเอายา ทำให้เห็นที่ข้างนอกนั่นมีเด็กๆอยู่ แต่เธอก็หมดแรงปีนเลยตกลงมา แล้วก็บอกให้เพื่อนรู้เรื่องนี้ จากนั้นก็ฉีกเสื้อมาห้ามเลือดให้เพื่อน ทันใดนั้นก็มีคนมาเปิดบ่อ พร้อมโยนเชือกมาให้เธอปีนขึ้นไป แต่ก็ไม่มีใครสื่อสารกับเธอได้ ยกเว้นหญิงสาวที่ชื่อนาวิก จึงได้รู้ว่าที่นำเธอขึ้นมาก็เพราะต้องการให้เธอรักษาชายคนหนึ่ง เธอจึงขอกระเป๋ายาของเธอมาทำการรักษาให้ชายคนนั้น พร้อมกับแอบหยิบยามาไว้รักษาเพื่อนด้วย ซึ่งเด็กคนหนึ่งก็เห็นเข้า แต่ก็ไม่ได้บอกใคร เมื่อเบรกกลับมาเจอเพื่อน เธอก็บอกกับเพื่อนด้วยความดีใจที่มนุษย์กลุ่มนี้เต็มไปด้วยเด็กๆ ซึ่งก็หมายความว่าพวกเธอสามารถกลับมาอยู่ที่โลกได้ จึงต้องรีบแจ้งข้อมูลให้เคปเลอร์รู้ แต่ยานก็พังทว่าไบโอมิเตอร์ยังอยู่ ดังนั้นถ้าเอาไบโอมิเตอร์มาได้ และตามหายานของกลุ่มหนึ่งเจอ ก็จะส่งข้อมูลได้ พอเพื่อนรู้ก็บอกให้เธอดำเนินการได้เลย เพราะเขาคงไม่รอด เนื่องจากเสียเลือดมากทำให้เธอเสียใจ เพราะเขาเป็นคู่เจริญพันธุ์ของเธอ แต่เพื่อคนหมู่มากจึงต้องยอม ซึ่งพอกล่าวลากันแล้ว เขาก็หยิบยาจากสร้อยขึ้นมากินทำให้เสียชีวิตลง เธอที่รู้สึกแย่จึงย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่พ่อมอบไม้ขีดจากปู่ให้เธอเก็บไว้ ก่อนจะออกไปทำภารกิจยูลิซิสหนึ่ง โดยตอนนั้นเธอไม่อยากให้พ่อไป แต่พ่อก็ต้องไป จึงให้เธอท่องไว้เสมอว่าเพื่อคนหมู่มาก ปัจจุบันแม้เบรกจะเสียใจ แต่ก็พยายามย้ำกับตัวเองว่าเพื่อคนหมู่มาก ซึ่งพอเริ่มจะรู้สึกดีขึ้น เธอก็ไปค้นหาอาหารของเพื่อนมากิน เพื่อประทังชีวิต สักพักก็มีฝนตกอย่างหนักจนน้ำท่วมบ่อ เธอจึงพยายามปีนขึ้นมาขอความช่วยเหลือ กระทั่งเจ้าหนุ่มที่เธอรักษามาเห็นเข้า จึงช่วยเธอ แต่ก็จับเธอมัดเอาไว้ ขณะทุกคนอยู่บนเรือ เบรกก็เห็นคนพวกนั้นนำคนที่เสียชีวิต รวมถึงเพื่อนของเธอออกมาประกอบพิธีศพ และก็เห็นผู้คนออกมาพูดคุย และมีอะไรอะไรกันด้วยทำให้เธอกลับไปคิดถึงอดีตอีกครั้ง ตอนที่พ่อเธอสอนเกี่ยวกับโลกว่ามันเป็นยังไง พร้อมให้คำมั่นที่ถ้าโลกกลับมาดีขึ้นและปลอดภัยแล้ว พ่อจะส่งคนมารับเธอ เมื่อน้ำลด เบรกก็ถูกโยนกลับลงไปในบ่ออีกครั้ง แล้วก็เห็นกลุ่มเด็กๆที่มาแกล้งเธอ มีกล่องไบโอมิเตอร์อยู่ จึงพยายามขอคืน แต่เด็กๆพวกนั้นก็วิ่งหนี เหลือแค่เพียงเด็กผู้หญิงที่แอบเห็นเธอเอายามาให้เพื่อนเท่านั้น เธอจึงพยายามชวนเด็กนั้นพูดคุย จนได้รู้ว่าเด็กนั้นชื่อไมล่า เธอจึงขอให้ไมล่าไปเอาไบโอมิเตอร์มาให้เธอที ขณะเบรกสำรวจสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในบ่อ จู่ๆคนพวกนั้นก็ไล่ให้เด็กๆลงมาอยู่กับเธอ พร้อมทั้งบอกให้เงียบไว้ เธอที่สงสัยจึงปีนขึ้นไปดู ทำให้ได้เห็นว่ามีคนอีกกลุ่มบุกมาโจมตีคนพวกนี้ แล้วก็จับตัวผู้คนไปบางส่วน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไมล่าที่หาไบโอมิเตอร์ให้เธอเจอแล้ว แต่ก็ถูกพวกนั้นจับตัวไปพร้อมกับของของเธอ หลังพวกนั้นไปได้ไม่นาน นาวิกก็กลับมาช่วยเด็กๆ และเบรกให้ขึ้นมาจากบ่อ และพอรู้ไมล่าหรือลูกสาวของหล่อนถูกจับตัวไป หล่อนก็ตามไปช่วยลูก เบรกจึงติดตามหล่อนไปด้วย เพื่อจะช่วยหล่อนอีกแรง แต่หล่อนก็ไม่เชื่อใจเบรก เพราะเบรกแค่อยากได้ของคืน ทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงไมล่าร้อง จึงรีบตามเสียงของไมล่าไป ทำให้เห็นคนพวกนั้นกำลังจับไมล่าขึ้นเรือ นาวิกเลยหยิบปืนพลุที่ได้มาจากเบรกจะยิงใส่พวกนั้น แต่เบรกก็ห้ามไว้ เพราะนี่เป็นแค่ปืนพลุ จึงบอกให้หล่อนยิงปืนขึ้นฟ้าแทน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจคนพวกนั้น แต่หล่อนก็ไม่ฟัง เบรกจึงต่อยหล่อนจนสลบไป หลังเบรกยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเบ่งเบนความสนใจคนพวกนั้นเธอก็ลอบขึ้นไปบนเรือแล้วก็ไปหาไบโอมิเตอร์แต่คนพวกนั้นก็กลับมาเร็วเธอจึงต้องลงไปซ่อนตัวกับพวกที่ถูกจับมาเมื่อเรือจอดคนพวกนั้นก็ไล่ต้อนทุกคนรวมถึงเบรกลงมาทำให้เบรกเห็นว่าที่นี่เป็นท่าเรือขนาดใหญ่ซึ่งพอเดินมาถึงจุดหมายแล้วชายที่ดูเหมือนจะเป็นคนคุมก็ออกมาเลือกคนที่ถูกจับเก็บไว้บางส่วนซึ่งไมล่าก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลือกจึงหันมาขอความช่วยเหลือจากเบรกแต่เบรกก็ไม่รู้จะทำยังไงทันใดนั้นคนคุมที่เจอปืนของเบรกพอดีก็หันมาถามหาเจ้าของซึ่งพอเห็นไม่มีใครยอมรับจึงเดินไล่ดูเองจนกระทั่งพบเบรกในที่สุดเลยจับตัวเธอไปเพื่อไปหาหัวหน้าของพวกมันขณะเบรกรอหัวหน้าอยู่ที่ห้องตามคำสั่งของคนคุมเด็กชายคนหนึ่งก็เข้ามาทักทายเธอเพราะอยากรู้ว่าเธอใช่นักบินอวกาศหรือเปล่าแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบหัวหน้าก็เข้ามาพอดีซึ่งพอเขาเห็นเธอและรู้ว่าเธอเป็นใครก็ดีใจเพราะจำเธอได้ ด้านหัวหน้าเมื่อได้พูดคุยกับเบรกก็ทำให้รู้ว่าเขาเป็นนักบินอวกาศรุ่นที่หนึ่งที่เดินทางมาพร้อมกับพ่อของเธอแต่ทุกคนก็ตายหมดเหลือแค่เขาเท่านั้นเพราะถูกพวกมัดหรือกลุ่มคนที่เธอเจอเล่นงานส่วนเด็กชายที่เธอเห็นก็คือนิวลูกของเขาที่เขารับมาเลี้ยงพอเธอรู้จึงถามหายานของเขาเพราะถ้านำไบโอมิเตอร์มาต่อเข้ากับยานก็จะสามารถส่งสัญญาณได้แต่ยานของเขาก็ถูกพวกมัดทำลายไปแล้วเช่นกันจึงชวนเธอให้มาช่วยกันสร้างสิ่งที่พ่อของเธอทำไว้เพื่อใช้รองรับการโจมตีของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันทำให้เวลาที่คนรุ่นใหม่ของเคปเลอร์มาจะได้มีโอกาสเจริญพันธุ์ด้านเบรกเธอได้รับการต้อนรับอย่างดีจากหัวหน้าเลยมีห้องพักส่วนตัวซึ่งพอเธอตื่นนอนแล้วมาอาบน้ำก็พบตัวเองมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกทำให้เธอดีใจมาก ต่อมาเบรกก็ถูกหัวหน้าเรียกตัวเพื่อไปแนะนำให้นักเรียนทุกคนได้รู้จักตอนแรกเธอก็ไม่ได้สงสัยอะไรแต่พอเห็นคนนำไมล่าเข้ามาร่วมเรียนในห้องด้วยเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเมื่อเบรกมาเจอนิวและเห็นเขานั่งเรียนอยู่คนเดียวก็เข้าไปทักทายซึ่งพอเริ่มจะสนิทกันนิวก็เรียกให้เธอมาดูความลับซึ่งก็คือต้นไม้ที่เขาแอบปลูกไว้แล้วก็เล่าเรื่องของมันให้เธอฟังซึ่งพอเธอได้ยินก็ตกใจเพราะเรื่องราวมันเหมือนกับที่พ่อเคยสอนเธอจึงอยากรู้ว่าเขาไปรู้เรื่องนี้มาจากไหนทำให้เขาอึกอักก่อนจะยอมบอกเธอที่รู้เรื่องนี้มาจากนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ที่ห้องเครื่องเธอจึงขอให้เขาพาไปหานักโทษคนนั้นแต่เขาก็ไม่กล้าเพราะถูกพ่อห้ามไว้เธอจึงต้องออกไปตามหาเองเมื่อเบรกหาสถานที่คุมขังนักโทษจนเจอหัวหน้าก็มาเห็นเธอเข้าพอดีจึงบอกให้เธอรู้ว่านักโทษคนนั้นก็คือพ่อของเธอแต่ที่โกหกและต้องขังพ่อของเธอเอาไว้ก็เพราะพ่อของเธอไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งจึงไปเข้ากับพวกมาร์คและมาทำลายที่นี่แต่เธอก็ไม่เชื่อจึงขอไปคุยกับพ่อด้วยตัวเองด้านเบรกเมื่อรู้ว่าพ่อหักหลังพวกเธอจริงๆก็โกรธพ่อพอเฝ้ารอให้พ่อมารับกว่าสิบห้าปีพอพ่อได้ยินก็ขอโทษเธอแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาที่นี่เธอที่ได้ยินอย่างนั้นและไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อพูดจึงเดินหนีไป ขณะหัวหน้าเข้ามาปลอบเบรกเธอที่มองออกไปนอกทะเลก็เห็นฮับส่งสัญญาณจึงสอบถามกับเขาว่าใช่อย่างที่เธอเข้าใจไหมเพราะถ้าใช่ก็สามารถใช้ไบโอมิเตอร์มาต่อเข้ากับมันเพื่อส่งสัญญาณไปให้เคปเลอร์ได้พอเขารู้ก็ดีใจแต่ก็ติดที่ไม่มีหลักฐานเรื่องสามารถสืบพันธุ์ที่โลกได้เธอจึงบอกเรื่องประจำเดือนที่มาให้เขารู้ทำให้เขาดีใจจึงให้คนไปหาไบโอมิเตอร์มาทันที ขณะเบรกมานั่งทานอาหารร่วมกับครอบครัวของหัวหน้าจู่ๆไฟก็ดับแล้วสักพักคนคุมก็มารายงานให้รู้ว่ามีคนร้ายเบรกจึงจะออกไปช่วยค้นหาคนร้ายด้วยแต่หัวหน้าก็สั่งให้เธอกลับไปรอที่ห้องเพื่อจะได้ปลอดภัยด้านเบรกเธอถูกนาวิกจับตัวเพื่อให้พาไปหาไมล่าซึ่งพอเจอไมล่าแล้วก็มีคนมาพบพวกเธอพอดีนาวิกจึงถูกเล่นงานเบรกเลยพยายามช่วยแต่คนคุมก็มาเห็นจึงบอกให้ทุกคนเลิกสู้กันและพอมันรู้ว่าคนบุกรุกคือนาวิกมันก็ทำร้ายหล่อนแล้วก็ให้คนจับตัวหล่อนไปซึ่งก่อนจะไปนาวิกก็บอกให้เบรกรู้ที่คนพวกนี้จับเฉพาะเด็กผู้หญิงเท่านั้น ขณะเบรกมาทำแผลกับภรรยาของหัวหน้าหล่อนก็พูดกับเบรกแปลกๆโดยบอกว่าเบรกมีดวงตาเหมือนพ่อทำให้เบรกงุนงงแต่ยังไม่ทันจะได้คุยกันหัวหน้าก็เข้ามาเสียก่อน ด้านเบรกเธอไม่ค่อยพอใจที่นาวิกถูกทำร้ายเพียงเพราะต้องการได้ลูกคืนแต่หัวหน้าก็คืนไมล่าให้ไม่ได้เพราะตอนนี้ถือเป็นคนของแคปเลอร์แล้วและที่หัวหน้ารู้จักนาวิกก็เพราะหล่อนเคยเป็นการ์ดของที่นี่ที่สำคัญที่เขาต้องจับตัวเด็กผู้หญิงมาก็เพราะผู้หญิงของแคปเลอร์ส่วนใหญ่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วทั้งนั้นดังนั้นกว่าจะเดินทางมาถึงโลกก็แก่เกินกว่าจะตั้งครรภ์พอเธอได้ยินก็รู้สึกแย่แต่หัวหน้าก็ยืนยันจะต้องทำแบบนี้เพื่อไม่ให้มนุษย์สูญพันธุ์ทันใดนั้นคนคุมที่หาไบโอมิเตอร์เจอพอดีก็เอามันมามอบให้หัวหน้าแต่พอเปิดดูของกลับหายไปทำให้หัวหน้าโมโหดังนั้นพอนิวจะเข้ามาคุยหัวหน้าจึงตวาดลูกและพอได้ยินเบรกบอกว่าของอาจยังอยู่ที่แคมป์จึงสั่งให้เธอพาคนคุมกลับไปหาของพรุ่งนี้ส่วนนาวิกนั้นเขาจะสั่งฆ่าหล่อนผู้นี้เช่นกันจึงอยากรู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เธอจะยังอยู่ข้างพวกเขาหรือเปล่า แม้เธอจะไม่พอใจแต่ก็ยืนยันจะอยู่ข้างเดียวกับเขาครับด้านหัวหน้าเมื่อเห็นนิวเจออะไรบางอย่างในตุ๊กตาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรส่วนเบรกพอกลับไปถึงห้องก็พบไมล่ามาซ่อนตัวอยู่ทันใดนั้นคนคุมก็มาเรียกให้เธอเปิดประตูเพื่อค้นหาไมล่าแต่พอมาเห็นรูปร่างของเธอก็เกิดอารมณ์เลยจะข่มขืนเธอตอนแรกเธอก็ไม่ยอมแต่พอมันได้ยินเสียงของไมล่าเธอจึงดึงมันเข้ามาจูบพร้อมกับยัดยาใส่ปากเพื่อให้มันกลืนกินยานั้นจนเสียชีวิตลงขณะเบรกพาไมล่าไปช่วยครอบครัวก็ไปเจอการ์ดเฝ้ายามอยู่เลยให้ไมล่าไปล่อการ์ดไว้ส่วนเธอก็แอบเข้าไปทางด้านหลังทำลายการ์ดจนสลบจากนั้นก็ช่วยทุกคนออกมา ซึ่งนาวิกก็ได้พาพรรคพวกกลับไปช่วยเด็กคนอื่นๆด้วย ส่วนเบรกก็ไปช่วยพ่อของเธอ แต่พอรู้ว่าหัวหน้าได้ไบโอมิเตอร์ และกำลังจะไปส่งสัญญาณ เพื่อเรียกแคปเลอร์ทุกคนกลับมาที่โลก พ่อก็ขอให้เธอไปยับยั้งหัวหน้า ซึ่งทีแรกเธอก็จะยังไม่ไป เพราะหัวหน้ายังไม่มีหลักฐาน เรื่องที่สามารถกลับมาสืบพันธุ์ได้ แต่พอรู้ว่าหลักฐานก็คือนิว เนื่องจากเป็นเคปเลอร์คนหนึ่ง เธอจึงรีบตามไปทันที ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไมล่าและครอบครัวกำลังหนี เธอจึงไปช่วยไมล่าจนพาทั้งหมดขึ้นเรือได้สำเร็จ แต่เธอก็ไม่ไปกับทุกคน เพราะต้องไปยับยั้งหัวหน้าครับ ด้านหัวหน้าขณะจะส่งสัญญาณ เบรกก็เข้ามาขัดขวาง มันจึงจับนิวมาเป็นตัวประกัน เพราะแท้จริงแล้วนิวคือลูกของพ่อเธอ หรือน้องของเธอนั่นเอง โดยทันทีที่เธอรู้เรื่องราวทั้งหมด มันก็ฆ่าภรรยาของหัวหน้าหรือแม่ของนิวทิ้งทำให้เบรกต้องยอมวางอาวุธ แล้วมันก็ส่งข้อมูลไปได้สำเร็จ โดยจังหวะที่มันเผลอเบรกก็พุ่งเข้าใส่จนทั้งคู่ตกลงไปในทะเลด้วยกัน ซึ่งเธอก็ไม่ยอมปล่อยมันจนมันหมดลมหายใจ ส่วนเธอเองนั้นก็หมดลมหายใจเช่นกัน โชคดีที่นาวิกมาช่วย เธอจึงรอดมาได้ และในเวลานี้เบรกได้ออกเดินทางไปกับพวกมาร์คพ่อและนิว ซึ่งพอเห็นนิวเศร้า เธอก็เข้าไปคุยกับเขา และก็มอบไม้ขีดไฟให้ เพราะเป็นของที่ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น ทำให้นิวรู้สึกดีขึ้น ซึ่งในเวลาต่อมา ทั้งหมดก็เดินทางกลับมาที่ค่ายอีกครั้ง เพื่อเตรียมรับอนาคตที่จะมาถึงในอีกไม่ช้า สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเบรกที่ได้รับภารกิจมาดูว่าโลกสามารถกลับมาอาศัยอยู่ได้อีกหรือเปล่า เพราะมนุษย์กำลังจะสูญพันธุ์ แล้วก็พบว่ายังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ที่โลก หัวหน้าซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสำรวจชุดแรกที่มา จึงพยายามส่งสัญญาณไปเรียกทุกคน โดยจัดเตรียมเด็กสาวเอาไว้ให้ผสมพันธุ์พร้อมแล้ว แต่เบรกกับพ่อก็ไม่เห็นด้วย จึงพยายามยับยั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ทว่าอย่างน้อยก็ช่วยเด็กๆที่ถูกจับออกมาได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Tides ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ